อุ้ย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 ฮารุโตะ
อุ้ย
안 녕 하 세 요 จงซิสวัสดีจ้า
안 녕 하 세요 จองซิสวัสดีจ้า
วันนี้คือบอกเลยว่าเป็นวันที่น้องอาร์มตั้งตารอ
จริง
คือเมื่อเช้าชื่อไลน์มาบอกเลยว่าอุ้ย
เออ
react ตีห้า
ตีห้า
นางอ่ะนั่งท่องมาแล้วนะสิบสองคน
เออ
เออคือจะบอกว่ารอบที่มา react กันอะ TREASURE อะนี่ไม่ได้มาด้วย
อืม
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 แล้วตอนนั้นก็แบบไม่ค่อยรู้จักเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าพอพอดูไปแล้วแบบยิ่ง
อืม
ยิง
ยิ่ง
จองยิ่ง
ขันยิง
จองยิ่งคือ
แล้ว แล้วคือสามคนเนี้ยเมนเดียวกันหมด
อืม อืม ใช่ก็คือน้องฮารุโต
<laughs>
ฮารุโต
ใช่ฮารุโตะฮารุฟึบ
ะเกียรติ <laughs> ใช่ฮารุปึ๊บชอบฮารุโตะ
ใช่
อืม
เออก็แบบหลังจากที่หลังจากที่แบบได้ดูได้ชอบอะไรเงี้ยก็ฟังเพลงจนแบบจนเสพจนรู้สึกว่าแบบ
อืม
happy อ่ะกับทั้งสิบสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อืม
จนมีคลิปเต้นด้วยปะ
จะมีคลิปเต้นมิชชอกานี
อ่า
ใช่กลายเป็นว่าเพลงเพลงนั้นเป็นเพลงที่น้องอัมแท้ชอบมากกว่าเพลงโป่รโมทซะอย่างนั้น
ใช ใช่ใช่
อืม
ก็มาลุ้นกันว่าสำหรับ사랑해 วันนี้ที่ comeback มาของวง
ใช่
TREASURE เนี่ย มันจะเป็นยังไง
งั้นเราไปดูเลยดีกว่า
ไปสามสองหนึ่งเฮ้
เลย เว้ย
โอ้
โอ้หัวใจ
อืม
มักเน่มักเน่ เบาไปไหม
แต่ว่าน้องมักแน่หล่อนะเนี่ย
รอ
อืม
ให้ที่สองในใจ
อืมโอ้ยเนี่ยเห็นป่ะแบบ
อาซาฮีอาซาฮี
หวานหวาน
เฮ้ยปักเปื้อน
อืม
เออหวาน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 
โอ้ยชอบความอีโมจิ
แต่เกลียดเกลียด
เกลียด setting ใช่ไหม
ฉากอะ <laughs>
อืมเขาไปเที่ยวทะเลกัน
เกลียดการบรรยาย
สิ่งนั้นที่เป็นเหลี่ยมๆบนพื้นคืออะไรวะ
คือโฟม
เออ
TREASURE คืออะไรปะไป
อุ
อุ้ยเสื้อส้วยนะ
ยดีนะ
เสื้อสวยนะ
ใช่ แฟชั่นมัดย้อมแม่
เออ costume ดีอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ฮารุโตะ
อุ้ย
เว้ยจะยอกเหมือนคังแดเนียลไหมเหมือน
อืม
ไป
โอ้มีตีกลองด้วยนะนี่คนนี้เป็นหัวหน้าวงหรือเปล่าเอ่ย
ใช่
ใช่ leader leader แต่มี leader สองคนนะ
อู้
ใช่ใช่
เออมาแล้วน้องกู
โอ้แลบลิ้นด้วยนะหรือว่ากูตาฝาด
ลิ้นลิ้นแบบ
อ่านี่ได้แรปเยอะกว่าเพลงอื่น
เฮ้ยเราว่ามันตอนณตอนนี้เราว่ามันลงตัว คือเราคิดว่ามันจะ bubble มัน bubble gum กว่านี้ อุ้ย
อะไร
เขาหอมแก้มกัน
เขาแค่จูบนี่
อืม
ๆนี่ก็ leader อีกคน
สายซาลาเฮ
เฮ้ย
เนี่ยดนตรีมันหนักกว่าที่เราคิดเว้ย
เออชอบมากเลยนะ
ใสมาก
อืม ดอก
โอมาชิโฮก็ได้เยอะกว่าเพลงที่แล้ว
อืม
แล้วน้องยิ้มน่ารักอ่ะ
น้องเด็กๆอ่ะอืม่
น้องแน
อู้ฉันชอบการแบบเต้นบนน้ำอู
โอ้้
เออดี
เป็นเธอฉันโกรธนะให้กูเต้นบนน้ำ <laughs> แล้วคนอื่นอยู่ข้างบน
นี่ดำเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เออยังไม่ค่อยเห็นช็อตเยดำเด่นๆเลยอ่ะ
โว้โว้โว้
โอ้
แสง
อ่าอันนี้ก็ดูมีความ วาย จี ขึ้นมาหน่อย
ใช
เออ่
อู้แต่ฉันชอบ setting นี้ว่ะ setting นี้ดีมากเลยอ่ะที่ข้างหลังเป็นแบบ street street
ก็คือเซตเซตน้ำอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ตรงกลางก็คือใช้เซตเดียวกันปะ
จักรยาน ตรงกลาง ใช่ใช่ อุ้ย
โอ้เฮ้ยเขาล่อนะมังแน่อะเอามีนางเอกด้วยว่ะ
แป๊บนึง
จบไปแล้วกับ M V 사랑해
ซาราเงของ Treasure
ของ Treasure รู้สึกยังไงกันบ้างครับสองคน
นะครับ ในส่วนของ
อืม
ในส่วนของความ ความที่เราคิดว่ามันจะแบบมันจะใสๆเนอะ
อืมเซอร์ไพรส์
ก็อย่างที่บอกมันเออมันมันไม่มันไม่มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คิดว่ากำลังพอดี
อืม อืม
อืม
ใช่แต่ว่า ยังเห็นอะไรไม่ค่อยเยอะว่ะในรอบเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือ คือณสำหรับเราอ่ะ คือมันมีมันมีท่อนจำ
อืม ก็คือเพลงก็คือท่อนฮุกแหละหน่อยซาลา
ก็คือท่อนฮุก
ซาลาเง
เง
ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเมโลดี้ที่ติดหู
หน่อยซาลาเง หน่อยซาลาเง
เออเมโลดี้ที่ติดหู
เออ ใช่ แต่อื่นๆ
ใช่
อาจจะต้องอาจจะต้องย้ำอีกนิดนึง แต่เราชอบตรงที่ โอเค อ่าแม้ เอ็ม วี มันจะเหมือนแบบดูปรับลุคให้แบบวงดูแบบดูสดใสขึ้น แต่เรารู้สึกว่าดนตรีอ่ะมันยังแบบ วาย จี วาย จี ว่ะ
อืม
เพราะว่า
แบบท่อน อืม
อ่า
แบบท่อนฮุกที่มันแบบตึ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 บอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมัน
ท่อนที่เราบอก
อืม
ยังไม่ทิ้งความเป็นแบบ เป็นความเป็นบอยกรุ๊ปที่ค่อนข้างแบบดุดันน่ะ อืม
อืม
นี่ว่า structure เพลงอะเหมือนเพลงแรก ก็คือเป็น
อืม
verse หนึ่ง verse สอง drop แล้วก็เข้า
อืม
break dance
ใช
ที่เป็
่
อืม
นแบบ เป็นทำนองที่เปลี่ยนไปจากเซตแรก
เร่ง beat
อืม
เออเร่ง beat
อืมอืม
อืมใช่
แต่ว่า ในความรู้สึกส่วนตัว
อืม
ด้วยความที่เพลงแรกมันดีมากไง
ใช
เพลง่นี้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
อืม
ดู drop
ใช่จริงๆก็
เพราะเพราะเราคาดหวังว่ามันจะ energy มันจะพุ่งขึ้นไปอีก
ใช่มัน
อืม
อืม
เราคิดว่าเอ้ยมาแนวนี้แล้วแล้วมันปัง
อ่า
มันต้องไปแนวนี้ไปอีก
อืม
ใช่
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่เออพอมันกลายไปแบบว่าสดใสมากขึ้นคือไม่ได้ไม่ได้เป็นเพลงที่แย่แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเพลงก่อนอะ
คือมัน มันกึ่งกึ่งไม่รู้จะไปทางไหนดี
ใช่เออมันยังแบบมันไม่ได้สุดเหมือนเพลงแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่เรารู้สึกว่าแบบความว้าวก็ก็ไม่ได้ค่อยได้ว้าวแต่ก็ว้าวไอ้ตรงที่เล่นกับน้ำอันนี้ก็คือว้าวจริงแต่ว่าแบบ
อืมอืม
อย่างพวก setting อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะไอ้ที่เป็นจอสกรีนอ่ะอันนี้คือเขาตั้งใจจะให้ว้าวแต่ก็
อืม จริงๆมันก็แอบเล่นง่ายอ่ะเออนิด
ก็เฉยๆอืมอะไรเงี้ย
ที่เป็นน้ำใช่ไหม
นึง ใช่
ไม่มันจะมีที่เต้นกับสกรีนแล้วสกรีนก็เปลี่ยนไป
ไม่ไม่ที่มันเป็นสกรีนนั้นเป็นคลื่นน้ำข้างหลัง
อ๋อคือน้ำอ่ะ
เรื่อยๆใช่ ส่วนภาพรวมเพลงเรารู้สึกว่าแบบเรา อาจจะชอบน้อย
น้อยกว่าเพลง
กว่า
น้อยกว่าใช่มัน
แรก
อืม
ไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบอืมว้าวขนาดนั้นอืม
มัน อืมอืมใช่ใช่
ใช่ใช่
มันก็เหมือนแบบที่อัมแทบอกตอนต้นคลิปว่ามันมีสองกระแส
อืม
ที่
อืม
อืม
ว่าเออคนที่อาจจะแบบว่าไม่เออชอบ
อืม
ว่าเอ้ยได้ความสดใหม่ได้ความแปลกใหม่กับวงนี้
อืมอืม
อืม
แต่อีกวงหนึ่งก็คือแบบเหมือนอย่างที่พวกเรารู้สึก
พอก็ยังรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะแบบไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวลองดูไหมว่ามีไลฟ์หรือยังไม่รู้
จริงๆถ้ามี live performance อาจจะเมื่อกี้เห็น thumbnail แวบๆเราว่าถ้าดูแล้วความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนไป
ใช
อ่าโอ่เค
ใช่โอเคลองดูไปไม่มี live performance
งั้นเราดู
ยัง
เอ็ม วี อีกรอบไหม
อีกรอบ
อืม
ดีกว่าเนอะเพราะเมื่อกี้แบบ
ขอดูอีกรอบ
อืมอ่ะเราไปดู
เออ
เอ็ม วี อีกรอบกัน
จ้า
น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
จองฮวานวะ
อืม
ใช่ เอ้ย นางโดนผี
อืม
ผีกระชาก
อาซาฮีเห็นแค่ต้นเพลงอะแล้วก็แบบหายไปเลยเหมือนกันนะ
นาง ส่วนใหญ่จะได้แบบแค่ท่อนเดียว
อืม
มันเยอะอะ คนนี้ก็หล่ออยู่นะ
อืม
คนมอไซค์เมื่อกี้
อืมใช่ครับ เนี่ยฉันชอบเสียงน้องไม่ใช่เยดาม
นี่ไงยายดำ อ้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องนี่อันเนี้ยเยดาม
นี่นี่ดำ
อ๋อเห็นแล้วไป มาชิโฮท่อนฮุก
ใช่
เป็น center สองรอบเลยนะ
โอ้ยชอบฮารุโตะแบบ ฮารุโตะ damage แรงมากๆจริงๆอะเมื่อกี้นั่งอยู่หน้าสุดแล้วแย่งสายตามากอะ
แต่เล็ดน้ำก็สวยอยู่นะ
อืม
อืม
ฉันชอบ
อันนี้เท่ เท่เลยให้ซีนเลยอ่ะ
อืม เออ
อุ้ยเนี่ย
เสียงเขาอะ
เราคือลิ้นน่ะ รอบสองอะนะ
อืม อืม โหท่อนแรปจริงๆสะใจมากเลยนะแบบให้เยอะมากอะ
นี่ไงใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่เย
น้องเยดำ
อืม
ดาม
ไม่ใช่หรอ
อันนี้ไม่ใช่เย
ไม่ใช่เยดำ
เฮ้ยทำไมเหมือนเลยอ่ะ เอาละกูสายตา แต่นี้ดนตรีก็เปลี่ยนปะ
ใช่
หนักขึ้นบีท
เปลี่ยนจากท่อน pre hook อะ แต่ว่า hook hook หนึ่ง hook สองเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ drop อืม อืม
น้องน่ารักนะ
น่ารักเนอะจุนกิว
อืม
เออชอบท่อนนี้
อืมอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ้
โอ ย damage แรงจริงๆอ่ะให้ตายเถอะ เนี่ยเพิ่ม beat อืม
ไอ้นี่อันนี้ก็เป็นอืมใช่ท่อนฮุก
เออจริงท่อนเนี้ยดีนะ
โอ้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  combo combo
ใช่
อ่ะเพิ่งมาสังเกตได้ในรอบสอง เพราะว่ารอบแรกตอนก่อนจะจบแบบสงสัยว่าเยดำหายไปไหน
เอออืม
เยดำเหมือนจะเหลือแค่ท่อนเดียวก็คือท่อน
ลองท่อนเดียว
ใช่
ท่อนก่อนฮุกแรกมั้ง
แล้วอีกคนหนึ่งที่ฉันคิดว่าเป็นเย
ใช่
อันนั้นฉันได้อยู่ดีๆแบบลืมชื่อน้องไปแต่ว่าคือนี่ก็ชอบน้องเหมือนกันชอบใช่เป็นเป็นแบบสาย vocal
ดำสองรอบคนนั้นชื่ออะไร เขาเป็นเมนโวเหรอ อ๋อสายโว
อ่าอันนี้เป็น quiz สามสองหนึ่งชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวเด้งไว้ตรงนี้ค่ะ อยู่ดีๆลืมชื่อน้องซึ่งจริงๆก็แบบเออเออ
<laughs> เออเออไม่เป็นไรก็เออ เราดูเรารู้สึกว่า
ความรู้
choreograph อะเก็บ hook beat ที่เป็นแบบก๊อกแก๊กปังตึ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบนึกออกปะเขาแบบแก๊ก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 อะไรกันหมดเลยอะอืม
เออ ใช่ใช่ ใช่ อืม อย่างอย่างอย่าง beat สุดท้ายก่อนจบที่ที่รู้สึกว่ามันก็ combo อันนี้ก็คือแบบ
อืม
เฮ้ยคือคือวงเกาหลีส่วนใหญ่แบบจะไม่เก็บไม่เก็บ beat แบบเนี้ยส่วนใหญ่เก็บ beat แบบเนี้ยคือในสตูดิโอเต้นแต่อันนี้คือ
อืม
เก็บว่ะอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าแบบว้าวดีอืมเพิ่งมาเห็นในรอบสองนะรู้สึกว่าเก๋
ใช่ อืม ที่แบบ ปับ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 
ใช่
อืม
อ่ะความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมรอบหนึ่งรอบสองก็เหมือนเดิมละมั้ง
อืม เออความรู้สึกคล้ายๆเดิม
อืม
อืมอืมแต่ว่าเราเราได้เห็น
ใช่
เราได้โฟกัสส่วนอื่นๆมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยในรอบสองแบบ
เออ
อืม
อืมบางอย่างแบบ ได้ฟังเสียงมากขึ้นได้เห็นหลายๆคนมากขึ้นได้ได้รู้แล้วว่าตัวเองน่าชอบท่อนไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เพิ่มเพิ่มอะไรเงี้ย อย่างเราเราจะชอบท่อนที่แบบไม่รู้เขาเรียกว่าท่อนอะไรอะแต่ว่าท่อนก่อนฮุกอะ
pre-hook
เออนั่นแหละใช่ใช่
อืมอืม จริงๆเราชอบท่อนก่อนก่อนที่จะเข้า อ่าหลังจากจบ hook สองท่อน bridge ที่มันเหมือน drop ลงนิดนึงแล้วที่แบบเป็นท่าลงกับพื้นแล้วแบบ อะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าท่อนนั้นน่ะสวยแล้วดนตรีแบบให้ให้
อืมอืม
dynamic ที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเรารู้สึกว่าทำให้เพลงมันน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ดูรวมๆแล้วเราแบบเรา
อืม
ถ้าถ้าเอาตามตรงรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเห็นกิมมิคอะไรเท่าเพลงที่แล้ว
อืม
อืม
เพลงนี้มันค่อนข้างจะแบบ พูดว่าอะไรดีอ่ะมันแบบมันมันกลางๆอ่ะสไตล์ยังไม่จัดแล้วก็
อืม อืม
อ่าคอนเซปต์ยังไม่ชัดขนาดเพลงแรกอะนึกออกไหมมันก็เลยให้ความรู้สึกที่ว่าแบบดูแล้วมันแบบมันไม่ได้มีภาพจำที่เห็นแล้วมันแบบอุ๊ยมันแบบ
อืม
damage ว่ะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยภาพจำสุดๆของเราเลยนะคือท่อนครึ่งหลังที่เป็นเบรกแดนที่ฉากหลังเป็นแบบเหมือนจักรยานวิบากแล้วก็ลานสเก็ตอะ
อืม อืมเหมือน street
อันนั้นอะอันนั้นอะคือแบบคือคือท่อนที่ดีมากสำหรับเราทั้ง costume ทั้งเพลงทั้ง setting อันนั้นอะคือแบบจุด peak ของ M V เลยสำหรับเรานะ
อืมอืมใช่
อืมอืม
นี่ว่าก็เป็น objective ของเขาแหละ
อืม
ที่ที่ให้อันนั้นมาเป็นจุด peak แล้วก็ที่ที่ความต่างจากจากเพลงที่แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการแบ่งท่อน
อืม
คือเรารู้สึกว่าแบบใครที่ไม่ค่อยได้เห็นในเพลง Boy อะไรเงี้ยคือบอกว่าเพลงเนี้ยคือเห็นเยอะขึ้นอย่าง
อืม
อย่างมาอย่างมาชิโฮะอะเนาะคือเขาอะเป็น
อืม
main dance ใช่ไหมแต่ว่าแบบอย่างของเพลงเพลงที่แล้วอะแบบท่อน break dance อะไรเงี้ยก็ไปอยู่ข้างหลังหรือว่าท่อนฮุกอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้อยู่ตรงกลางแต่ว่าอันเนี้ยก็คืออยู่ตรงกลางเยอะขึ้นแล้วก็แบบ
อืม
อย่างโอเคแบบเพลงเนี้ยแบบท่อนของเยดามอาจจะลดลงไปแล้วคนอื่นก็แบบขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อ่าใช่มีการสลับเก
ใช่ซึ่งเออซึ่งรู้สึกว่าแบบมันก็แฟร์ดีอะไรเงี้ยมันก็แบบได้แบบ
อาจจะต้องแบบให้ซีนคนอื่นบ้
main ใช
อื
าง
่แบบ main ของ
ม
main คนอื่นๆเขาจะได้แบบอืมสบายใจว่าเฮ้ยเห็นลูกกูเยอะอะไรเงี้ยเออ
ใบจ้า <laughs> เออ
แล้วก็อีกนิดนึงเรื่องเรื่อง
นี่แหละ
อืม
ท่อนเรื่องท่อนก็คือแบบมันไม่ได้เป็นท่อนแบบ ท่อนมาทีละคำมามึนยอรอจอแค่นั้นแต่ว่าแบบทุกคนจะได้หนึ่งท่อนไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ได้มาเป็นประโยคใช่
อืม ร้องจนจบประโยค <laughs> อืม
ใช่ทุกคนจะได้เป็นท่อนไปซึ่งก็รู้สึกว่าโอเค
ก็ อ่าสำหรับการ react เพลงอ่า 사랑해 ของ TREASURE ของ Jung Sis ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาแวะเวียนมาดู Jung Sis อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรา หรือว่าสามารถแวะไปดูวิดีโออื่นๆของพวกเราได้
อืม
แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยชวนเราเมาท์มอยได้เหมือนกันเช่นเคย หรือว่าใครมี request อยากให้เราทำอะไรก็
เฮ้ยกระซิบเข้ามา
<laughs> อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อัน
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 ยอง
ยอง
ยอง